สวัสดีครับ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ Th3art ในถกหนังหลังดู วันนี้ก็กลับมากับการรีวิวหนังโรงกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของ Mortal Kombat นะครับผมในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็เป็นผลงานการกำกับของ ไซมอน แม็กสควิด นามสกุลอ่านไม่ถูกนะครับ ถ้าใครรู้ว่าออกเสียงผิดยังไงก็มาบอกด้วยแล้วกันว่าอ่านยังไงนะ ก็เรื่องราวในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเหล่านักสู้ที่จะต้องมาประลองกันในสังเวียน Mortal Kombat นะครับ ฝั่ง Outworld กับฝั่ง Earthrealm เนี่ยก็ต้องส่งตัวแทนของแต่ละฝ่ายมาสู้กันในเวทีนี้นะครับ ฝั่ง Earthrealm เนี่ยก็จะมีแชมเปี้ยนที่มีปานมาติดตัวนะครับ ว่าใครเป็นผู้ถูกเลือกก็สองฝ่ายนี้ก็ต้องส่งนักสู้ของแต่ละฝั่งมาสู้กันเพื่อชิงชัยในสังเวียน Mortal Kombat กับการเป็นเจ้าโลกอะไรในเรื่องนี้ก็ลองไปติดตามชมกันเองนะครับ เนื้อเรื่องลึกตื้นหนาบางเนี่ย ผมไม่ใช่แฟนเกมเท่าไหร่นะครับผมแต่ในหนังที่เราได้ดูมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องประมาณนี้นั่นแหละครับผม ความรู้สึกของผมนะครับหลังจากได้ดู Mortal Kombat เวอร์ชันนี้เป็นค่อนข้างที่จะไม่ได้แฮปปี้กับหนังมากขนาดนั้นนะครับผมอย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยการโปรโมทของหนังเนี่ยมันแบบว่าเร้ามากจนผมอาจจะตั้งความหวังกับหนังเรื่องนี้มากเกินไปหน่อยนะครับผมนั่นก็คือด้วยความที่เราเป็นคนดูหนังนะเสพข่าวสารอะไรต่างๆกับหนังก็จะเห็นความ hype ที่เขาบิ้วมากับหนังเรื่องนี้นะครับว่าแอคชั่นมันสุดๆอย่างงู้นอย่างนี้โอเคในแง่ของความเป็นเกมเนี่ยผมว่ามันก็มีความใกล้เคียงกับความเป็นเกมด้วยความรุนแรงเลือดสาด fatality อะไรต่างๆที่มีในเกมในหนังก็ยังมีและความรุนแรงก็ค่อนข้างเทียบกับเกมได้อยู่นะครับผมถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ใช่แฟนเกมขนาดนั้นแต่ด้วยความดังของเกมอ่ะผมก็ได้เห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยเล่นเกมนะเกม Mortal Kombat เนี่ยแต่ว่าเป็นเกมตั้งแต่สมัยนู้นเวอร์ชั่น พี เอส หนึ่ง นะครับ PlayStation หนึ่ง เลยกันเลยทีเดียวตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็หลังจากเวอร์ชัน พี เอส วัน เนี่ยก็ไม่ได้แตะต้องเลยนะครับแล้วก็ในเวอร์ชันนั้นผมจำความได้นะว่ามันเป็นเกม Fighting ที่แบบว่าเล่นแบบเล่นโคตรยากเลยหรือว่าสมัยนู้นแบบด้วยความเป็นเด็กนะมันอาจจะกดแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเล่นเลยแบบเลยไม่ค่อยอินนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้จับต้องกับแฟรนไชส์เกมนี้ต่อมาเรื่อยๆนั่นเองนะฮะผมก็ ส่วนในหนังเวอร์ชั่นตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นั้น ความทรงจำ ของผมกับหนังเรื่องนั้นก็คือสมัยเด็กเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมดูหนังเวอร์ชันนั้นน่ะค่อนข้างบ่อยนะครับผม แต่ในความทรงจำก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรติดมาในหัวเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะรู้แต่ว่าเออมันสู้กัน แล้วก็มีความเวอร์มีความตีลังกาเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนในเรื่องอะไรเนี่ยไม่มีแบบความทรงจำติดมาเลยนะครับ <laughs> ก็ ไม่รู้ว่าตอนนั้น ดูบ่อยเพราะอะไรอาจจะสนุกมั้งด้วยความเป็นเด็กเห็นคนตีลังกาต่อสู้กันมันอาจจะมีความตื่นเต้นอะไร อย่างนั้นละมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เรื่องความทรงจำในเนื้อเรื่องความเป็นมาเป็นไปเนี่ยไม่มีติดหัวเลยนะครับพอมาในเวอร์ชันเนี่ย พูดถึงในส่วนเนื้อเรื่องบ้างก็ยังเป็นส่วนที่ ผมไม่รู้ว่าในเกมเขามีแบบ ความเป็นมาเป็นไปของแต่ละตัวละครมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ในความเป็นหนังที่เราได้ดูเนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็ เส้นตรงอะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆตรงไปตรงมาไม่ได้มีแบบว่าซิกแซกแยกให้มันแบบ พลิกแพลงซับซ้อนอะไรมากมันก็เป็นเส้นเรื่องเส้นตรงที่แบบตามหาเหล่าแชมเปี้ยนไปสู้ในสังเวียน Mortal Kombat แล้วก็มี ฝ่าย Earthrealm กับฝ่าย Outworld เนี่ยมาสู้กันก็ แค่นั้นนะครับเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ น่าเซอร์ไพรส์นะครับผมแต่ในฉากแอคชั่นที่ผมบ่นไปเนี่ยผมขอชื่นชมคนคนหนึ่งแล้วกันใน ดารา action star จากฝั่งเอเชียที่ได้มาขึ้นกล้องในหนังเรื่องนี้นั่นก็คือโจทัสลิมนะครับแกเนี่ยโด่งดังมากใน ความเป็น action star จากฝั่ง อินโดนะครับที่เราเคยได้เห็นมาใน The Raid เนี่ยโอ้แอคชั่นโคตรดีนะครับผม ต้องยอมจริงๆแกเป็น action star เนี่ยเจ๋งๆหรือถ้าใครอยากดู ใน Netflix ก็มีหนังแอคชั่นที่แกเล่นแบบเดือดๆอยู่ The Night Come for Us อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้แล้วกันผมจำไม่ค่อยได้แต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ย แอคชั่นแกมันมากจริงๆนะครับพอมาในหนังเรื่องนี้เนี่ย ด้วยความมวลรวมของแอคชั่นผมรู้สึกว่าฉากที่ไม่มีแกมันดูแบบแอคชั่นก็แก๊กมากเลยนะครับไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรสักเท่าไหร่แต่ ความเป็น Mortal Kombat มันก็ยังอยู่ครบนะแต่หมายถึงว่าความแอคชั่นมันไม่ได้เดือดอย่างที่เขา มันไม่สมราคาคุยที่ผมได้เห็นเห็นมานะฮะมันก็เลยแบบเอออาจจะผิดหวังตรงนั้นแหละมั้งแต่ต้องยอมรับจริงๆนะฉากแอคชั่นไหนที่มีซับซีโร่หรือมี โจทัสลิมขึ้นกล้องเนี่ยโคตรดีนะ <laughs> มันดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามันก็เลยรู้แบบ ไม่ค่อยเออมันไม่ค่อย balance กันในแอคชั่นแต่ละฉากนะครับผมอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะแล้วก็เวลา หนังมันเล่าเรื่องมันจะไล่มาช่วงแรกๆผมยอมรับนะว่า เกือบง่วงเหมือนกันแบบเออเริ่มละดีว่ามันตัดสลับแอคชั่นบ่อยก็เลยแบบเออยังพอสนุกได้บ้าง นะครับผมแล้วมันจะมีช่วงเดินเรื่องเนี่ยเดินมาเรื่อยๆสักพักมาเจอตัวละคร ริวคังนะครับริวคังเนี่ยพอ <laughs> พอตัวละครหลักตั้งแต่ โคยัง สัญญาเบลดอะไรต่างๆเนี่ยเคโน่เนี่ยเดินทางมามาเจอริวคังเนี่ย dynamic มันก็จะเป็นอีกประมาณหนึ่งพอมาเจอริวคังแล้วแบบ <laughs> ผมแบบเฮ้ยอะไรวะมาเจอริวคังแล้วแบบเฮ้ยนักแสดงมัน cast มาคนละ โมเดลลิ่งหรือเปล่ามันเล่น <laughs> เหมือน ความเล่นใหญ่มันไม่เท่ากันผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย แปลกๆตรงนี้ผมค่อนข้าง เออแปลกจริงรู้สึกแปลกจริง มันไม่เข้ากันมากเลยนะครับผมในความรู้สึกตอนนั้นแต่ว่าพอเข้ามาเรื่อยเออมันเริ่มมีความแฟนตาซีเสริมมามันก็ พอปรับตัวได้อยู่นะครับเออถ้าใคร ดูแล้วลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันช่วงที่เดินเรื่องมาจนถึงริวคังเนี่ยพอเจอริวคังแล้วแบบตกใจกันผมมันจะแบบเอออะไรวะเนี่ย <laughs> มันเยอะเกินไปหน่อยผมรู้สึกว่ามัน ที่ดูมาต้นๆมันดูแบบมันไม่ใช่โทนนี้นี่หว่าพอมันเจอไอ้ตัวนี้ปุ๊บมันแปลกๆ <laughs> ผมก็รู้สึกตลกนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นแผลใหญ่อะไรมากขนาดนั้นรู้สึกว่า ด้วยความเป็นตัวละครเนี่ยเคมีมันไม่ค่อยเข้ากันมากๆเลยนะครับในช่วงนั้นผมก็รู้สึกแปลกๆอยู่นะครับผม มาพูดถึงส่วน ซี จี อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นหนังที่ไม่ได้มีทุนแบบ สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง ซี จี อาจจะแบบว่ามีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กบ้างนิดหน่อยนะฮะก็ถือว่า ส่วนตัวผมนะผมให้อภัยในส่วนนี้ได้เพราะว่า ด้วยความมันเอาไปลง Action มั้งฉาก fatality ฉากใส่เลือดใส่อะไรในฉาก Action ผมก็รู้สึกว่าเออไอ้ส่วนนั้นน่ะทำได้ดีแต่มันจะมีพวก ตัด background อะไรเนี่ยมันจะดูลอยๆนิดหน่อยนะฮะก็ถือว่าเจ้าๆกันไปแล้วกันนะครับถ้าจะให้พูดถึงภาพรวมของ Mortal Kombat ในเวอร์ชันเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเป็น Action ที่พอประมาณ ไม่ได้ดีมากอย่างที่เขาคุยไว้นะครับผมอันนี้ส่วนตัวแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ย เฉยๆเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ทั่วไป popcorn flick ทั่วไปนะครับผมไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากนะฮะสำหรับผมเพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้ Mortal Kombat ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะผมขอให้คะแนน ไว้ที่ หก เต็ม สิบ นะครับผม แน่นอนครับว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมเพียงคนเดียวนะครับที่มีต่อหนังเรื่องนี้ถ้าใครดูมาแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนหรือให้คะแนนเท่าไหร่ก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะผมสำหรับวันนี้ผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงกับการรีวิวครั้งนี้หรือหนังเรื่องนี้ก็ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจ รายการถกหนังหลังดูด้วยการกด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Peace.